เนี่ย
กาแดง
เออ
ถามตัว
เอาเอาไข่แร่ป่ะ
กูเมาวันเนี้ย
อ๋อมีเยอะที่
จะได้ไม่ต้องทำทำแล้วอ่อนนะ
โอ้ยเมาเมา
เอาละอ่ะ
เฮ้ยก็จับคุณอำนาจยึดเลยเดี๋ยวเฮียแม่งเมาอะ
เดี๋ยวกัน มันไม่มีทำไรนะ แต่มีปากกา
กูจะทำได้
อะไรกูถอดให้อะไรกูมีเม็กลิงเต็มๆเลยเนี่ย
ได้แต่กระเป๋าอ่ะถูกไหม
โอ้ยเหี้ยโอ้ยสันดาน
ตังไรจริงเลยเนี่ย
หัวหน้าหัวหน้าจับยึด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 
เอามึงกูเผาให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนพิมพ์กูด้วยแล้วกัน
จับใจยึด จับใจยึดจับใจยึด
จับจับถ้าต่อยปากแตกมาไม่เหยียบกูนะ
เจ็บปะเนี่ย
จับใจยึดจับใจยึดเร็วจับจับยึด โอ้ ปิว ปิว
แรงเยอะชิบหายเลย
กูว่าเธอแม่งปิวเนี่ยเป็นไงบ้างท่านตาตาตา
บ้านมึงอยู่ไหน
ไปไปทำแดง ไป
แม่งดาวเยอะกว่าบ้านเนี่ย
เป็นไงบ้างคุณเลยครับ
โอ้วิ่งอ่ะ
วิ่ง
วิ่งอ่ะ
ดูดิเนี่ย